คุณทองแดงนี่เป็นหมาเทศ เพราะนำเข้าจากเทศบาลแท้ๆ เกิดในเทศบาล สุนัขจะหัดว่ายน้ำก็ต่อเมื่อน้ำท่วมถึงใบหู ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของสุนัขคือพวกมันอายุสั้นเกินไป งาช้างไม่งอกออกจากปากหมา ถึงน้องหมาจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต แต่มันก็เติมเต็มชีวิตให้กับเรา อย่าเก็บไส้กรอกไว้ในบ้านหมา จริงๆแล้วสุนัขพูดได้ แต่เฉพาะกับคนที่รู้จักฟังมันเท่านั้น ถ้าหมัดหมามีเงิน มันก็คงซื้อหมาของตัวเองไปแล้ว คุณทองแดงเขาเป็นมรว หมายถึงหมารอบวัง เมื่อรับเข้ามาเลี้ยงในวังแล้ว ลูกๆเขาจึงเป็นมล หมาหลวง เกิดเป็นหมาในช่วงเวลาสงบสุข ยังดีกว่าเกิดเป็นคนในช่วงสงคราม คำว่าสุนัขก็คือคำว่าพระเจ้าสะกดกลับหลัง เสียงหมาเห่ามิอาจข่มขู่คนที่อยู่บนหลังอูฐ มีเพียงสามสิ่งที่เป็นมิตรแท้ เมียชรา หมาแก่ และเงินสดในมือ ถ้าคุณอยากมีเพื่อนในวอชิงตัน คงต้องหาหมามาเลี้ยงแล้วล่ะ ผู้ใดนอนร่วมกับหมาย่อมติดหมัด หมาน่ะใช้เงินซื้อได้ แต่ถ้าจะให้มันกระดิกหาง เราต้องใช้ความรักไปแลกมา สุนัขมีความกระตือรือร้นที่ไร้ขีดจำกัด แต่กลับไม่รู้จักความอับอาย ผมน่าจะให้มันมาเป็นไลฟ์โค้ชผมนะ สำหรับหมาแล้ว กระดูกมีค่ายิ่งกว่าไข่มุก ยิ่งผมรู้จักมนุษย์มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งรักหมามากขึ้นเท่านั้น ใครก็ตามที่บอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ คงลืมนึกถึงลูกหมาไป สุนัขไม่เคยละทิ้งนายเพราะความยากจน เฉกเช่นบุตรที่ไม่ละทิ้งมารดาตนเพราะรูปสังขาร อย่าเรียกหมาขณะที่ท่านกำลังถือแส้ เรากลับมาจากตลาดทีหอบมาทั้งเนื้อไก่หมูวัว หมามันต้องคิดว่าเราเป็นสุดยอดนักล่าแน่ๆเลย เกิดเป็นขี้ข้าให้รับใช้เศรษฐี เกิดเป็นหมาให้เป็นหมาวัด ถ้าผมได้ดีสักครึ่งหนึ่งของหมาผม ผมจะมีความเป็นคนมากกว่านี้เป็นเท่าตัว ยอมเป็นหมาที่ยังมีชีวิต ยังดีกว่าได้เป็นสิงโตที่ตายแล้ว คนเลี้ยงสุนัขจะรู้ว่าถ้าคุณให้อาหารมัน มันจะเห็นคุณเป็นพระเจ้า ในขณะเดียวกันถ้าคุณให้อาหารแมว มันจะหลงคิดว่ามันคือพระเจ้า สุนัขที่เห่าหอนทั้งวันย่อมไม่มีใครใส่ใจฟัง ผมไม่เคยรังเกียจที่จะก้มเก็บอึหมาผมเลยนะ แต่ถ้าบังเอิญมีอึหมาตัวอื่นอยู่ข้างๆกัน ผมนี่แบบ อี อึหมา ดวงจันทร์ไม่เคยใส่ใจเสียงเห่าหอนของสุนัข สุนัขไม่เคยกัดฉันเลย แต่คนนี่สิ ยามสุนัขมีเงิน มันมักจะเอาไปซื้อชีส ในสายตาสุนัขแล้ว นายมันคือนโปเลียน คนถึงได้นิยมเลี้ยงหมากันนัก สุนัขทำอะไรในวันหยุด นอนกลิ้งไปกลิ้งมาก็ไม่ได้ เพราะนั่นมันงานประจำ อย่าเอาพวงไส้กรอกไปล่ามคอหมา แมวผมสร้างแรงบันดาลใจให้ผมทุกวัน บันดาลใจให้ผมไปหาสุนัขมาเลี้ยงนะ จงทำตัวให้สมกับที่สุนัขของคุณคิดว่าคุณเป็น เดิมทีสุนัขก็มีอายุขัยที่สั้นอยู่แล้ว แต่มันก็ยังต้องใช้เวลาส่วนใหญ่รอเรากลับบ้านทุกวันอีก ในบรรดาสัตว์ 8.7 ล้านสปีชีส์บนโลก เรากับสุนัขเลือกที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกัน